ตัวแทนพี่น้องชาวบ้าน สิงห์ไคล้ในนามตัวแทนพี่น้องชาวตำบลหนองแวงพี่น้องนามตัวแทนพี่น้องอำเภอเกษตรวิสัยอำเภอไก่เคียงมื้อนี้ก็ขอขอบคุณน้องดิวธีรภัทรเวชกามานะครับที่จ้างหมอลำวงใหญ่มาให้พี่น้องเบิ่งฟรีเพื่อสร้างความสุขในช่วงวันปีใหม่ไทย สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้นะครับก็ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งให้น้องดิวนะครับ อ่าก็ท้ายที่สุดนี่ก็ขอ อำนวยอวยพรให้พ่อแม่พี่น้องแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านที่มาชมหมอลำในค่ำคืนนี้จงมีความสุขในการรับชมหมอลำหมอลำก็แสดงด้วยให้มันบ่มีเหตุเพศภัยใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นด้วยความราบรื่นสนุกสนาน ตลอดงานให้พี่น้องมีความสุขกับการรับชมหมอลำนะครับคืนนี้ครับก็ขอเปิดการแสดงหมอลำครับสวัสดีครับ พบน้องดิวต่อครับนิดๆครับน้องดิวเชิญต่อครับ
ก็สุดท้ายนี้นะครับดิวอยากจะบอกทุกคนว่าสำหรับเงินนะครับว่าหายากแล้วการสละเงินยากยิ่งกว่านะครับวันนี้ดิวได้สละเงินตาบางส่วนออกไปให้ประชาชนได้มีรอยยิ้มนะครับดิวถือว่ามันเป็นกำไรและเป็นความสุขของดิวดิวอยากให้ทุกคนมีความสุขในวันนี้นะครับขอบคุณหลายๆครับ
ในนามแพรวพราวแสงทองครับกราบขอบพระคุณไปยังคณะกรรมการในการจัดงานทุกๆท่านที่ที่สำคัญวันนี้หัวเรือใหญ่ของเราก็คือคุณพี่ดิวธีรภัทรด้วยนะครับขอบคุณมากพร้อมด้วยทางคุณแม่ด้วยนะครับและก็ทางท่านคณะผู้นำทุกหมู่บ้านทุกท้องที่พร้อมด้วยคณะกรรมการในการจัดงานพร้อมด้วยกรมการน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์ ขอบคุณมาจากคุณแม่เจี๊ยบนอร์เวย์ด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
บ้านน้องพาเซ่นะครับ
ดีนะไม่เริ่มมาใส่ห่าง
ใช่น้ำเธอได้จะมองสองต้องให้เราเปิดอารมณ์ที่สังเกตเสนอบันกันเดินจับเกิดเธอบอกหาเราจะหมดหน้าเราเกิดยังจะน้องสังเป็นเวียก็ลงไปเสียแล้วบอก หัวจะบนแต่จังไป หัวจะบนแต่จังเมื่อมาลุกกันหาในทั้งลงไอ้ทางตรงทางต้องอุ้ยทาง มันน้ำไหลแถวเผา น้ำแตกน้ำแตกเบิดละแม่ อุ้ยน้องเปียกไปแล้ว ก็จะมาพูดเพียเมียแล้วแบบ ดักอยู่บ้านที่สั่งลูกผ่านในตาไม่มาสักที เดินเชื่อ สักกันยังพอให้ดู เอาละก็มือยองหัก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  จะพงเราก็ได้มา เราก็ได้มา ตั้งแต่โสดอีกคิดแต่น้เดียว คิดแต่หาแต่เดียวเนาะ แพ้ว ก็บอกว่าได้หัวเออ เป็นจังไหนเนาะผู้จัดการดีเนาะพี่บีเป็นยังไงคะขายเบียร์ฝั่งนี้ เลิก ลงจาก แม่ถึงว่าแก้มแม่แม่ผู้ชายแม่บ้าลืมแม่ เก็บคนแต่แม่เก่า ลืมเขา ลืมเรื่องเก่า แค่จบลงจากเลยเสียใจ สู่บ่หักไม่ให้มันเสียเวลาเจ้าบ่โดนน้องนั้นโดนเขามาเจ้าสวยไปหน้าไอ้มาอ๋อ อ๋อ ไปไหนบ่ ลืมไปไหนบ่ มาสุขมาสุข ของเราเอ้ยเอ้ยโอ้เอาสะดุด มาตก หัวใจคนเรื่องเขาเศร้า แค่ เป็นคนเป็นแฟนเก่า ถึงวันเขาก็แค่ จบไป เราเรา เอาพี่น้องจ้า เอา เอา พี่น้อง เอาไปยังอยู่ เอาไป อยากเก็บเอา โอเค โอเค
จดหมายใครสามซองส่งน้องมาเป็นประจำมางอ เจ้าเก่าเดิมส่งมาไม่เดิมจะไม่เอา จากชายบ้านที่ป่าดงคนหนึ่งที่ยังรักนาง ข้อความมีมากมายจากชายที่รักก็ลองครวญครา จะตอบไม่ต้องไม่บังคับไปตามใจเอวบางให้ดังคนบนหนทางวิงวอนอ่อนแม่ ใจ เจ้าบ่มีเจ้าของไว้เจ้าของไว้ในหัวใจบ่มีอีกทีอ่านจดหมายใจคงสั่งซ้ำบ่อยากลองและจะไม่ตอบแต่ยอมฉีกมาเลยดังทวน ดังทวนฉีกมาเลยดังทวน ไม่สะดวกไม่บังคับต้องหรอกนะ ไม่สะดวกไม่บังคับต้องหรอกนะไม่มีเวลาไม่ตอบก็ไม่เป็นไร จดหมายคนมีด้อยปมเอวกลมไม่รักที่จะรักใคร อุตส่าห์นั่งเขียนด้วยความเพียรรักนางล้นใจเลือกนั้นเพียงหนึ่งใบกับใจแทบมาตาย
ความพิเศษของแท้ด้านหน้าเวทีทุกท่านทุกคนนะจ๊ะ มาดูพวกแกมาดูฉันแจ้งพวก พี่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  ของแท้แท้หวาของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้หวาของแท้ของแท้แค่นี้นะนะของแท้แท้หวาของแท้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 แท้หวาแค่นี้นะของแท้แท้หวาแกคนนี้นะแกที่สุดแถวบ้านฉันมองสะดุดแกคนนี้นะแกที่สุดแถวบ้านฉันมองไม่หยุดแกละยืนจริงนังโมยเห็นกระติงนังติงนังโมยเห็นกระโปงปิงบอกเลยของแท้ของจริง ของแท้แท้หวาของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้หวาของแท้ของแท้แค่นี้นะนะของแท้แท้หวาของแท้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 แท้หวาแค่นี้นะของแท้แท้หวาคุณของจริงคุณของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่กูจะถีบแท้กูจะถีบแท้มึงโดนตีนถีบหน้าเขาแน่ของแท้มึงก็ดูไว้กูของแท้ของจริงมึงดูไว้ ของจริงไหมเรามึงก็ดูทั่วกูจะถีบหน้ามึงมึงจะมาลวกเอามึงจะโผล่กระโดดกระแทกกูถีบหน้ามึงแล้วก็ดึงมากระแทกแทกมาแล้วกูถีบแล้วกระแทกฟันหน้ามึงก็ลุดมากระแทกฟันหน้ามึงก็โยกมากระแทกกระช้อนกระช้อนกระแทกกระโถกระถากกระโถกระแทก ของแท้แท้หวาของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้หวาของแท้ของแท้แค่นี้นะนะของแท้แท้หวาของแท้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 แท้หวาแค่นี้นะของแท้แท้หวามา
เอาแม่กันหน้าดิ
ได้หมดแม่
ท่าที่กวนตีนที่สุดเต้นยังไงเอาให้กวนตีนที่สุดเลยเหรอ
ถึงปีที่เราไปแกเป็นของแท้แกบอกมาแกมีของแท้ฉันก็เลยต้องลองไปบอกแท้เพราะก็ฉันสองร้อยมาแกฉันยืนกระสันก็ไม่โกรธแน่ว่าก็เดินมาทำอะไรก็ไม่รู้จะบอกฉันให้ฉันไปดูฉันไปถึงกับพี่โตทางมูฉันเข้าอยู่ในสตูแกก็รู้ว่าผมของแท้เรื่องมงเรื่องเมียผมไม่กลัวแน่ๆแล้วสาวมาเป็นสิบฉันก็เอาหมดแน่ถ้าฉันไม่เอาฉันดูจะได้แน่ของแท้ของแท้แล้วก็ลากของแท้แล้วก็ลากของแท้
มึงมีไง
ของแท้แท้วะของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้แค่นี้นะนะของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้แท้วะของแท้ของแท้แค่นี้นะนะของแท้แท้วะ
เรื่องสิ่งได้เรื่องประไตรสมัยสมัยแค่มอเตอร์ไซค์จิเรือแต่เบียเรียนไม่ต้องจูเรียนไม่ต้องจี เรื่องเรียนร้อยเรียนน้องทางใส่คนรักอยู่มันก็จีทางเรียนโตของสระตาตาทางเรายังเจอปัญญาสไลด์สไลด์เขาเลิกต้องกับของเก่าโอ้เป็นเรื่องคนนี้ใจตรงนี้ที่จะที่จะสัก วิญญาเสพติดนะก็คืออาจี ต้องจองเมียนก็ใจเมียระวังอ่อนเพียนะน้องใส่ต้นประ ส่งวิ่งมองวัยรุ่นหนุ่มสาวแต่ชอบดมกาวนะโอเลงโตเจ้าโมลิงกีฬาลูกพัฒนาประนมสระเก็บความสุขขนมประต้องใส่โย่ เฮ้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  ปากใครปากใคร ปากใครก็เต้นหน้าห้านเด้อมันเด้อ
ส่งเสียงได้แล้ว ช่วงนี้ครับขอนำพาทุกท่าน พบกับหัวหน้าผู้นำทีมงาน เจ้าของผลงานเพลงหมาแหลกเด็กหัวไผ่ ปล่อยน้ำใส่หน้าหนอง จากการสร้างสรรค์
แหลม แหลมไว้แหลม วันนี้แหลมมีสองแหลม อาจารย์ให้ตามคำขอ ตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ แล้วหน้าตาตอนย้อนไป อายุแก่ได้ห้อยตาพอเอง ชีวิตแย่นะ ต้องพึ่งหาเสียงถึงยอมนำ ตั้งแต่เราความหลังแล้วจำแกสู้ทนทำเป็นทำมาหลายปี ทุกเรื่องแล้วมาถึงวันนี้ อยากได้อยากสายแค่บ่ดีสายดีดีได้
ใจมันก็ไว้โตนั้นแต่ที่ว่าที่เมายกเหล่าเพียวเพียวเกือบถึงใสเดียวคอยแต่เพียวตั้งหลังจะเป็นแต่เป็นตั้งตั้งแค่น้องน้องลายอยากให้เจ้าเศร้าสา อยากเห็นทุกคน
เอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะมาไปขึ้นรถไฟโยโย่พี่จะมาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปไหล ถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปนับพี่บอก ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแต่สตรี มือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ
ยอดดวงใจให้คนรักรักพี่ได้ไหม
เช็คเช็ค
พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตา
สู้ๆนะครับพี่น้อง นี่คือเล็กๆน้อยๆจากทีมงานโตเกียวมิวสิกฝากพี่ตอนน้องด้านหน้าเวที วันนี้ต้องขอบคุณพี่ดิวที
สู่ โจน บันเทิง ด้วยแรงใจของ สวัสดีค่ะ ขอเสียงชาวร้อยเอ็ดหน่อยเลย ยานเสียง จะบรรเลงเพื่อแฟนไม่ห่างหายจะสืบสานตำนานหมอลำ จนไว้ใจ